กลัวว่าจะมีผู้ที่ได้รับความเสียหายกับเรื่องนี้นะคะหวั่นคนแอบอ้างชื่อบริษัทไปทำเรื่องที่ไม่ดีค่ะสำหรับนักร้องชื่อดังป๊อก ภัสสรกรณ์ จากกรณีที่เจ้าตัวนั้นออกมาโพสต์แจ้งนะคะว่ามีผู้แอบอ้างว่าทำงานในทีมของ Mindset Mob นะคะของตนเอง โดยมีการนำรูปภาพคลิปวิดีโอและโลโก้นำไปใช้เพื่อหาผลประโยชน์ค่ะ จึงทำให้เกิดความเข้าใจผิดแล้วก็เสียหายต่อบริษัทนะคะ ด้านหนุ่มป๊อกนั้นก็เผยว่าหลักๆแล้วเนี่ยเป็นห่วงคนที่อาจจะตกเป็นเหยื่อมากกว่า กลัวไปทำอะไรไม่ดี ที่โพสต์ไปเนี่ยก็เพื่อเตือนให้หยุดพฤติกรรมดังกล่าวค่ะ
ผมไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นแต่ผมแค่กลัวว่าเขาจะไปหลอกทำอะไรไม่ดีกับคนอื่นมากกว่าเคสที่เกิดขึ้นล่าสุดที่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 เราเพิ่งโพสต์ไปเนี่ยเพราะว่าเรียกว่าอะไรปลอมตัวหรือสร้าง
ค่ะ
identity ใหม่ขึ้นมาว่าเขาว่าทำงานอยู่ที่นี่เออเขาทำเพลงให้กับพวกเราเขาอยู่เป็นทีมงานเบื้องหลังทำนู่นทำนี่กับพวกเราแล้วเขาไปคุยกับน้องผู้หญิง
ค่ะ
คนหนึ่งนะครับซึ่งผมไม่ได้รู้จักน้องเขาเป็นการส่วนตัวคราวนี้เนี่ยเรื่องเรื่องมันไม่ได้มาตรงที่ผมแต่มันมาถึงน้องที่อยู่ในทีมด้วยกันเนี่ยแหละที่รู้จักคนนี้ไหมหรืออะไรไหมตอนนี้เราเขาก็แคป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 มาคราวนี้ทางเราก็เข้าไปดูกันก็แบบว่าเออชักดูไม่ค่อยดีละคือเรื่องสร้างความเสียหายกันเราผมว่ามันยังไม่ถึงอะไรตรงนั้นไม่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ครับ
ค่ะ
แต่แต่ผมแค่กลัวว่าเขาจะไปหลอกแล้วเกิดทำอะไรไม่ดีขึ้นมากับผู้หญิงด้วยเราเราก็ไม่รู้นะว่า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ผมเห็นข่าวเห็นอะไรที่คนในอินเทอร์เน็ตสร้างแล้วก็ไปหลอกไปอะไรก็ก็เยอะอยู่เหมือนกันผมก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นก็ทำเหมือนว่าเขาอยู่เอ่อในทีมเรามีพวกภาพเบื้องหลังวิดีโอเบื้องหลังเอ่ยที่เป็นเอ่อโปรเจกต์ในการทำเพลงนะครับของผมกับน้องๆที่อยู่ในค่ายผมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
บ้างมีเอาคลิปของการ sound check ของทีมผม
ค่ะ
ก่อนที่ผมจะเล่นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยไปใช้เรายังไม่ได้มีใครติดต่อตรงไปหาเขาอะนะครับผมคิดว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องแล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอยู่แล้วแหละในการที่จะสร้าง
ค่ะ ค่ะ
identity และแอบอ้าง
อืม
ว่าตัวเองเอ่อทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำหรือว่าเป็นใครในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้เป็นผมซีเรียสว่ากลัวจะเป็นหลอกคนอื่นและทำความเสียหายให้กับคนอื่นที่เขาไม่รู้มากกว่าถ้าพูดตรงๆผมก็ไม่อยากทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ อือฮึ คนอื่น อืม อืม ครับ
อะไรเนาะผมไม่ไม่ค่อยชอบการมีปัญหามีอะไรกันอยู่แล้วด้วยแต่ถ้าเขาทำอย่างนี้สิ่งที่ทำได้คือเราประกาศออกมาก่อนได้รู้ว่าเฮ้ยต้องต้องระวังมากขึ้นนะนี่ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะเดี๋ยวรอดูว่าคนบุคคลคนนั้นที่เขาอ้างเนี่ยเขาจะแก้อะไรหรือหรือหยุดทำหรืออะไรแบบนั้นไหมเขาไม่หยุดทำแล้วเขายังทำต่อก็เดี๋ยวจะต้องปรึกษากันนิดนึงว่าจะเอายังไงกันต่อดี
อืม อืม อืมอืม ขอบคุณนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ